อากาศร้อนมากเพื่อนๆตอนนี้ ควายกำลังกินหญ้าเนาะ กินหญ้าเลย กินไป ควายกำลังกินหญ้าอยู่ตอนนี้ อากาศร้อนมากเพื่อนๆ ดีแล้วที่เราได้เกี่ยวหญ้าเก็บไว้ก่อนไม่งั้น ร้อนมากไปเกี่ยวไม่ได้เนาะเมื่อวานเกี่ยวตอนบ่ายเนาะตอนเย็นๆเอามาให้ไว้ให้กินวันนี้เนาะเพื่อนตอนกลางวัน อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเนาะเพื่อนที่เราเกี่ยว มาเนาะใส่กระสอบไว้ ใส่ตะกร้าไว้ เรายืนถ่ายห่างๆเนาะเพื่อนวันนี้อากาศร้อน ออกไปข้างนอกไม่ได้เลยตอนนี้ เป็นบรรยากาศบ้านนอกของเราเนาะเพื่อน
ข้าวนี่ผมซื้อได้คนเดียวลุง เก่งขายให้ใช่ไหม
เสียงไก่ร้องนอนเพื่อนตอนกลางวัน เพิ่งกลับมาจากเกี่ยวหญ้าให้ควายเกี่ยวเอาไว้พรุ่งนี้เนาะ เราเกี่ยวเอาไว้วันหลังเนาะเพื่อนวันก่อนก็ให้กินวันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่เราเกี่ยวมาเนาะเพื่อน เพิ่งเกี่ยวมาถึงเมื่อกี้ ก็ไว้กินพรุ่งนี้เนาะ กินวันเว้นวันเนาะเพื่อน วันก่อนก็ให้กินวันนี้วันนี้ก็ไว้กินวันหลังเนาะ เพราะว่าเราต้องตื่นไปเกี่ยวตอนเช้าๆหรือไม่ก็เกี่ยวตอนบ่ายเนาะเพื่อนเพราะว่าอากาศร้อน ฝนไม่ตก2 วันแล้วเพื่อน ฝนไม่ตกวันนี้ก็ร้อนมากเลย อากาศร้อนจริงๆ เกี่ยวใส่กระสอบแบบนี้นะเพื่อน เราไม่ได้ตัดเหมือนคนอื่นเนาะเราใช้เคียวเกี่ยวหญ้า จะมีเสียงไก่ขันเนาะเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ช่องของเราด้วยเพื่อนๆ เราจะนำภาพบรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้าน ตามชนบทบ้านนอกของเราแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆเนาะ